ก็จะมาแนะนำเช่นเคยครับ แนะนำวิธีการใช้งานของ ลิฟต์กรรไกรไม่ฝังพื้นตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการใช้งานของมัน มีอะไรบ้างครับ
มาดูวิธีการใช้งานลิฟต์สะพานนะครับ มีสามปุ่ม มีขึ้น มีลง มีล็อกสามปุ่มแค่นั้นครับ ทุกปุ่มกดค้างอย่างเดียวครับ กด up ลิฟต์สะพานจะยกขึ้น
นี่ครับ
จะยกเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ ความถนัดในการทำงานของเรานะครับ กดยกขึ้น แล้วก็ถ้าถึงระยะที่เราถนัดทำงานแล้วก็กดนั่งล็อกครับ กดนั่งล็อกตัวลิฟต์จะลดลงมาถึงระดับล็อก หรือไม่ถ้าถ้าไม่ถนัดก็กดขึ้นต่อได้ครับ กดขึ้นต่อได้ แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ กด นั่งล็อก นั่งล็อกคือปุ่มนี้ครับ จะมีคำว่าล็อก อ่า มีคำว่าล็อก
อ่า
ลงปุ๊บตัวลิฟต์จะล็อก ส่วนเวลาลงก็กดคำว่า down ครับ ก็ก็ลิฟต์ก็จะลง
อ่าดูนะครับ
กด down ตัวลิฟต์จะยกขึ้นก่อนนิดนึงครับ แล้วก็จะไหลลงเรื่อยๆ จนสุด
ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาเจ้า สะพานตั้งศูนย์หรือว่าลิฟต์กลไกนะครับ ไม่ฝังพื้นตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้การดูแลรักษาก็จะเหมือนลิฟต์กลไกเล็กนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาดูข้างในตู้กันนะครับ ก็คือสำคัญสำคัญก็อย่าง ก็คือน้ำมันนะครับ น้ำมัน ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้งานบ่อยๆ ก็ สามเดือนหกเดือนครั้งถ่ายทิ้งนะครับ ถ่ายน้ำมันรอบแรกทิ้งไป เพื่อที่จะให้มันล้างระบบข้างใน ของ ตัวเครื่องนะครับ อ่ะ ก็จะ ตรงนี้ครับ ก็คือ ก้อนสบู่ ซุปเปอร์ลีนนะครับ อย่างทุกคลิปที่ผมทำผมก็จะบอกตรงนี้เป็น สำคัญนะครับ ดูแลรักษา ก็ มันก็จะเป็นแผ่น ก้อนขาวๆ นี่นะครับ แผ่นแผ่นตัวนี้ ขอแนะนำว่าให้ใช้จาระบีทานะครับ ทาครับเพื่อหล่อลื่น เพื่อลดการสึกหรอของเจ้าซุปเปอร์ลีน นะครับ จะได้มีอายุการใช้งานได้ นานขึ้นครับ แล้วส่วนตามข้อต่อต่างๆ ก็ตามข้อต่อนะครับ ผมก็ขอแนะนำเหมือนเดิมครับให้ใช้สเปรย์หล่อลื่นครับ ฉีด ทุกข้อต่อนะครับ ที่เป็นข้อต่อข้อพับ ของเครื่องตัวนี้ นะครับ ก็วิธีการดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ ก็แค่นี้นะครับ งั้นก็ฝากผลงานชิ้นนี้ ไว้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่า อยากจะสั่งซื้อทางบริษัทเราก็ทางหน้าเพจเลยนะครับ หน้าเพจเราจะมี เบอร์เซลล์ติดต่อสอบถามนะครับ ไม่เข้าใจอะไร มีเซลล์ให้คำปรึกษาคำแนะนำอยู่นะครับ